คณะกรรมการกองทุนผู้สูงอายุ ได้มีมติเป็นเอกฉันท์แล้วว่าจะจ่ายเงินพิเศษให้กับผู้สูงอายุทุกคนที่มีอายุครบ 60 ปี และได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ โดยจะจ่ายให้เดือนละ 100 บาทจำนวน 9 เดือน รวมทั้งสิ้น 900 บาท และจะมีการแบ่งจ่าย 3 รอบ รอบละ 300 บาท ดังนี้ รอบแรกจ่ายให้ในวันที่ 11 วันที่ 12 และวันที่ 13 มีนาคม 2567 ซึ่งในแต่ละวันก็จะมีการจ่ายตามอายุ อายุที่มากก็จะได้รับเงินในวันแรกๆส่วนในรอบที่ 2 ก็จะมีการจ่ายระหว่างวันที่ 11 12 13 ในเดือนมิถุนายน และก็รอบที่ 3 จ่ายให้ระหว่างวันที่ 11 12 13 ในเดือนกันยายน 2567 ซึ่งก็จะมีการจ่ายตามช่วงอายุเช่นเดียวกัน ซึ่งระหว่างนี้ให้ผู้สูงอายุเร่งที่จะผูกบัญชีธนาคารพร้อมเพลย์ด้วยเลขบัตรประชาชนให้เรียบร้อยก่อนที่จะชวดเงินนี้ โดยเฉพาะผู้สูงอายุน้องใหม่ที่เพิ่งจะอายุครบ 60 ปี หรือผู้ที่เกิดในปี 2507 และก็มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วให้รีบขึ้นทะเบียนผู้สูงอายุโดยด่วน และรีบผูกบัญชีกับธนาคารใดก็ได้กับเลขบัตรประชาชนให้เรียบร้อย และหลังจากนั้นรอรับเงินหลังเดือนเกิดของท่านได้เลย